ครับไมค์เมลี่เจนชิวเหมือนเจี๊ยบ อะไรครับ
เฮ้ย ชนไหมเนี่ย
อ้าวอะไรครับ
ซ่อมให้เลยนะ
อะไร อะไรครับ ชนอะไรครับ
เราไม่อยู่ก็คิดถึงกันบ้างนะครับตอนไม่อยู่
อะไรครับใครใครคิดถึงคุณครับไม่มีหรอกตรงเนี้ย
จริงอ่ะ
ไม่มีใครคิดถึงแล้วทั้งนั้นนะครับ
เหมือนกันครับใครจะไปคิดถึงคนอย่างคุณน่ะ
ครับผมครับครับเอาเลยครับ
เออ เออ
ครับผม
อยากจะไปไหนก็ไปเถอะนะ
ครับ เอาทำไมครับเนี่ยเอ้า
ไงครับไม่พอใจไง
อะไรครับเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
แต่ว่าสักฝุ่นไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
พูดอย่างนี้จอดเลยไหมล่ะ
จะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ไอ้ท่าอุบาทมันมาอีกแล้ว
โดนเด รู้มือ ชิวๆไม่คิดอะไร ชิวๆชิวๆไม่คิดอะไร ชิวๆครับปล่อยแคนครับผมชิวๆครับ ชิวๆโดนทิกใหม่ไปดิชิวๆรู้มือนะครับ
เราไม่กด <laughs> เราไม่กดใส่ของตั้งหากเพราะว่ามันเปลือง
อะไรครับ คุณใส่เกราะครับเมื่อกี้คุณอย่ามาหาพูดเลยผมเห็น
ไม่ได้ใส่ครับผมปั๊มยาอย่างเดียวนะ
ใส่เกราะครับผมเห็นครับถ้าปัดเกราะเมื่อกี้
ไม่คือผมคือผมใส่แค่นิดเดียวแล้วแบบมันมันเปลืองผมก็ไม่ใส่แล้วไง
ผมก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันครับ ทำไม
คุณเลศไอ้ท่ายึกยือบอกว่าให้เลิกใช้
ผม ผมก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันเมื่อกี้ทำไมคุณก็โดนผมไง แค่นั้นเองชิว
เออคนก็โดนผมเหมือนกันน่ะ
ๆโดนอะไรครับผมยังไม่ตายเลยครับ
โดนใจ
ครับผมเจอกันครับ My Mary Jane ครับชิวๆหนึ่งศูนย์
เฮ้ย อย่างนี้ก็คิดถึงแย่เลยอะดิโอ
บอกใครคิดถึงครับ
เราไง
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว ปกติครับ
<laughs> อย่ามาหลงตัวเองดิ
อะไรครับเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยน้องมาหลงตัวเองไหม
ทำผมทำไมเนี่ย
น้อง
ชนผม
ให้น้องมาหลงตัวเองไหมวะ
ชนผมเรื่องอะไรครับเนี่ย ผมทำอะไรผิดครับ
ไม่มีอะไรครับไม่ไม่ทำอะไรผิด
มาชนผมเฉยเลยผมทำอะไรให้คุณเนี่ย
แล้วจะไปแล้วคุณจะคิดถึงไหมเนี่ยคือก็รอฟังอยู่คำเดียวน่ะ
ไม่บอกครับไม่บอกครับไม่บอกไม่บอกครับ
เป็นใบ้เหรอเป็นใบ้เหรอ
ไม่บอกครับไม่บอกไม่บอก
อย่างนี้เจอกันหน่อยนะสิบใบ เราสองคนอ่ะสองคนพอสิบใบเล่นกับสองคน
ได้หมดครับ ได้หมดครับ ได้หมดครับได้หมดได้หมดครับได้หมดได้หมดได้หมดครับ
ตัวได้ป้ากับเขาน่ะสิบใบนะเล่นกับสองคนน่ะ
ได้หมดครับได้หมดได้หมดได้หมด
เออสองคนพอ
ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้ว
เฮ้ย มันไม่ทะเลาะกันสักวันมันจะเป็นอะไรไหม
ชิวๆครับ ผมทะเลาะตอนไหนผมไปทะเลาะอะไรกับคุณครับ
นี่ไงครับมันเริ่มมีอารมณ์แล้วมันเริ่มมีอาการ
ผมยังไม่ทำอะไรผมปกติคือผมปกติสุดๆแล้วคุณน่ะเป็นอะไรครับมาชนผมเนี่ย
เราเริ่มมีอาการแล้ว
มันเป็นอะไรครับ
มีอารมณ์
อะไรครับมีอารมณ์อะไรครับ
เริ่มมีอารมณ์ครับ
อะไรครับผมทำอะไรให้คุณนะครับมาใส่อารมณ์ใส่ผมทำไม
คุณนั่นแหละมายั่วโมโหไง
โยโมโหอะไรครับผมยังไม่ทำอะไรให้คุณเลย
ไปเติมน้ำมันก่อน เฮ้ยคุณน่ะมันระเบิด
อะไรครับ
นิสัยไม่ทำทำไมวะ
อ้าวแล้วคุณจะมาใส่อารมณ์ทำไมครับ
แล้วคุณจะทำให้มันระเบิดทำไมอ่ะ
แล้วระเบิดหรือยังครับ
แล้วมันจะทำทำไม
เฮ้ยมันระเบิดเฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ย
ฮะ
มันเติมน้ำมันอะไรเนี่ย ทำอะไรครับ
เอ้ย เฮ้ย
คุณทำอะไร
เปล่าครับไม่ได้ยินอะไรใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ยินครับ
เฮ้ย
อะไรครับผมอะไรผมทำอะไรครับ
คุณเป็นอะไร
อะไรครับ
โอ๊ย
คุณทำอะไรอ่ะ อะไรครับ
คุณเป็นอะไร
เอาคุณมาชวนผมเรื่องอะไรครับผมทำอะไรผิด
คุณเป็นอะไร
ผมไม่ได้เป็นอะไรคุณเป็นอะไรคุณมาชวนผมทำไมเนี่ย
ผมไม่ชอบขี้หน้าคุณไง
มาทำอะไรผิดอ่ะเอ้า คุณดูชวนผมเฉยเลยเอ้า เอ้ยคุณป้าผมทำไมเนี่ย
มัมหมดอ่ะ
ชวนผมเรื่องอะไรเนี่ย
เราจะพังยัง
ยังครับเต็มหลอด
ยังอีกเหรอ
ไม่มีน้ำมัน เฮ้ยคุณชวนผมเรื่องอะไรเนี่ย
จริงอ่ะ โมโหอะทำอะไรไม่ได้สักอย่างตอนเนี้ย เอาคืนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ทำอะไรผมเนี่ย มาชวนผมเฉยเลย
คุณจะวัดสักฝุ่นไหมล่ะ
โอ้เดี๋ยวคุณก็โดนผมอีกอ่ะ
เฮ้ย
ไปตอมอได้แล้วครับ คุณอะ
อยากไป มันวาร์ปไม่ได้เองแหละเทรนนิ่งอะไม่งั้นคุณโดนละ
เห็นเรื่องอะไรครับเล่นไปก็ชนะ
คุณ โหอย่าปากดีครับเนาะไอ้ต๊อบ
ไม่ได้ปากดีครับเรื่องจริงครับพูดเรื่องจริง ชิวๆไม่คิดอะไร
ต้องจริงเหรอทำไมต้องจริงแบบจริงอย่างนี้ด้วยครับ
อ๋อก็รอเรือควบกล้ำไงครับผมเป็นคนเวลาพูดอะไรมันต้องมีรอเรือไง
ไม่คุณไม่ได้พูดไม่ได้จริงคุณบอกจริงอะแบบ วัยรุ่นจอจานอะ
จะอะไรอะไร เจริงครับจริงจริงครับจริง
บอกคิดถึงก่อนได้ไหมครับจะได้ไปนอนเนี่ย
อะไรครับไม่เอาครับมาบอกคิดถึงอะไรครับ มาบอกคิดถึงอะไร
นอนไม่หลับ ปกติเห็นบอกแบบฝันถงฝันถึงอะไรอย่างงี้ไง
อะไรครับอะไรครับอะไร
ปกติเห็นบอกฝันถึงอะไรอย่างนี้แบบฝันดีอะไรคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อะไร คิดถึงอะไรผมไปพูดตอนไหนคุณอย่ามามาอย่ามาแบบ อย่ามาแบบว่า แบบเหมือนผมผมพูดกับคุณน่ะคุณอย่ามาทำแบบ เชิงอะไรเยอะเลยครับคุณน่ะ
ไม่ได้เชิงอะไรเลยนะ
ไม่ได้เชิงอะไรครับคุณจะมาอะไรมาคิดถึงอะไรครับผมไม่บอกคุณตอนไหน คุณคิดไปเองหรือเปล่า
ผมไม่รู้ ผมก็คิดไปเองตลอดแหละครับ
ละเมอหรือเปล่าครับคุณเพ้อน่ะตอนนั้น
แต่เมื่อกี้เก็บไว้หนึ่งแผลนะครับที่จะมาชนเข้าปั๊มอ่ะทุเรศจัด
แล้วมันระเบิดหรือยังครับ ผมก็
มันต้องรอให้ระเบิดไง
ก็มันไม่ระเบิดก็ไม่มีอะไรหรือเปล่า ถ้าผม
มันต้องรอให้ระเบิดเหรอ
ถ้าผมตั้งตั้งใจจริงมันระเบิดไปนานแล้ว ถูกไหมล่ะ
อืมหรือทำไม่สำเร็จหรือเปล่าฮะ
ไม่เกี่ยวครับถ้าผมตั้งใจมันระเบิดไปนานแล้ว
เป็นโชคดีของคุณที่เราไม่อยากบัฟใคร
โชคดีอะไรครับ
ไม่รู้ครับอะไรเนี่ย สวัสดีเจ้าปี้สวัสดีครับ พี่พี่เต้นสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ยะอย่างอยู่ครับพี่
ไปเก็บตัวอักษรมาครับ
ได้เยอะก่อได้ได้เยอะก่อครับ
ได้เยอะอยู่นะ
คนเหนือเลยอันนี้คนเหนือเหรอข้างหน้า
อ่า ธรรมดาครับ
อุ้ม
ครับ
อุ้ม
สวัสดีครับผม
อันอันอันนี้คือฟาร์มเหรอฮะ
คนเหนือ
พูดสำเนียงอะไร
คนเหนือครับผมคนเหนือ
คนเหนือคนเหนือคนนี้
เอะ ทำไมมันแบบออกแบบออกแบบ
เขามี
ออก
เหนือปนปนแบบอีสานหรือใต้อ่ะ
ไม่ไม่อีสานไม่ใต้ครับพี่ผมคนเหนือครับ
ออก
พี่พี่เต้นอันนี้พี่อุ้งกับเขาสิเขาเปิ้ลกับเป็นคนเหนือเหมือนกัน
แพ้ครับเพื่อนไปคนนี้
แม่นแล้ว
แต่อะแต่เป็นเป็น
แม่นแล้ว
<laughs> มันทำไมมันแปลกๆอ่ะ
เหนือแต่พี่อันนี้เป็นเหนือแต่พี่เต้นเหนือแต่เลย
ว่าไหน
อ่ะพี่ลองอู้พี่ลองอู้ดูเขาอู้เฮืองหลายคำเนาะ
นะโอ้โหเรื่องหลายกรรมอยู่
เอออ่ะอ่ะลองพี่ก็ลองชวนคุยดูละแบบ คำใหม่ๆอ่ะพี่ดูพี่ลองชวนคุยดู
เอ็งเอ็งไม่สอนเขาพูดอีสานด้วยวะ
อุ้ยหนูพูดอีสานไม่เป็น
ผมคนเหนือครับพูดไม่เป็นครับผมคนเหนือ
อ๋อคนเหนือ
ครับพี่
เหนืออะไรเนี่ย เหนือเหนือเหนือไหนนี่
เนื้อเนื้อแต่ครับเนื้อแต่แต่ครับผมเนื้อแต่แต่เลย
ทำไมมันสำเนียงมันออกใต้ๆปะ
เจนพี่พี่กะ พี่ลองพี่ลองอู้อ่ะสักคำหนึ่งอ่ะเปิ้นตอบกลับมาเป็นภาษาเหนือได้ตัวเนาะ
แต่กับตัวร้องให้เพิ่นพอแล้ว
อ่ะตัวรองอ่ะตัวรองเนี่ยตัวรองเนี่ยพี่เต้นตัวรอง
สวัสดีครับพี่
อืมเอาว่าได้ดี
เอาคำว่าอย่าง
กินข้าว
ก็อูปกติก็ได้พี่พี่ชาย
ก็ได้เปิ้นเปิ้นเปิ้น
พี่ชายใหญ่
กินกินข้าวแล้วยังครับ
โอ้เพิ่งกินมาครับพี่ เมื่อกี้เพิ่งกินมา
โอเค
<laughs> คุณทุเรศ
อะไร
ไม่ได้พูดอะไรที่สอนไปไม่เคยสอนอย่างนี้นะ
อะไรก็ผมเอ้าว่าผมพูดเหนือคุณอะไรเนี่ย
เออส่วนมากในแก๊งเราเป็นคนเหนือเอ้ยยังไม่ได้ไปดูดวงเลยนะวันเนี้ยไปดูดวงก่อนไหม
มาบูลลี่ได้ไงเนี่ย ดวงอะไรครับ
แลนฟ้าเจอกันแลนฟ้า ได้ครับพี่หนูจะไปนอนแล้วหนูตีกันอยู่เดี๋ยวไปนอน
เจอกันพี่ครับเจอกันพี่ชายเจอกันพี่ เจอกันวันหลังนะพี่นะ
ไว้ป้ากันนะ
ไปก่อนพี่ไว้ป้ากันใหม่
ครับ
พี่เต้นพี่
นะพี่นะ
ครับ
ไว้ป้ากันใหม่ครับพี่
ไปกันครับ
พี่ไว้ป้ากันใหม่พี่
ครับพี่
ครับพี่
คุณทุเรศจัดเลยไปคุยอะไรเนี่ยอายเขา
อะไรครับ อะไร
บ้า